โอเคครับอ่ะ ไม่ใช่9 โมงนะ3 ทุ่ม ช่วงนี้จะมีคนผลิตงานแก้มาให้เยอะหน่อยต้องเข้าใจนะทำยาวมาแล้วไม่ยาวเนี่ย หมอเบียร์เข้าไปทำให้ใหม่ไม่เหมือนเคสทำใหม่นะครับเพราะต้องเข้าใจว่าพวกนี้ผังผืดมันเยอะยิ่งถ้าเราไม่รู้ว่าจะเข้าไปเราต้องการให้จบงานเนี่ยเคสทำยาวมาแล้วไม่ยาวหรือทำยาวระดับตื้นแล้วมาทำเต็มระบบเนี่ยเคสพวกนี้ส่วนใหญ่ประมาณ 80% น่าจะต้องมาดมยาทำนะครับผมอยากให้รู้ เลยอยากบอกว่า ขอบคุณตอนนี้งานจะเยอะขึ้นหน่อยในเรื่องงานแก้ให้เข้าใจนะครับ ย้ำดูกันดีๆทำยาวอยากได้แบบไหน ต้องเข้าใจว่าในข้อมูลทางการแพทย์ยาวแบบหลบแผล ยาวแบบแผลขลิบ ไม่ยาวมาเยอะแล้วครับนี่เป็นหลายๆสิบเคสแล้วนะครับส่วนข้อมูลทางการแพทย์ที่บอกว่ายาวแผล VY แผลที่ประมาณสัก2 เซนอย่างเงี้ย2 เซน2 เซนครึ่งแล้วยาวจริงได้เป็นนิ้วอยากได้แบบไหนมากกว่ากัน หมอว่าทำยาวแล้วไม่ยาวน่ากลัวกว่ามั้ง